การนำพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์มาใช้ในการทำเกษตร เช่นปั๊มน้ำ ต้องอาศัยอินเวอร์เตอร์ในการเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงไปเป็นกระแสสลับก่อน ซึ่งข้อจำกัดของอินเวอร์เตอร์โดยทั่วไป คือไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะความเข้มของแสงอาทิตย์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำให้แรงดันที่ได้ไม่แน่นอน ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC จึงพัฒนาเทคโนโลยีสูบน้ำแบบประหยัด Solar inverter pump หรือปั๊มสูบน้ำพลังแสงอาทิตย์ด้วยระบบ Maximum Power Point Tracking ระบบนี้จะช่วยหาจุดพลังงานสูงสุดในแต่ละช่วงแสง เพื่อให้ปั๊มน้ำทำงานได้ดีที่สุด ช่วยประหยัดและลดต้นทุนในการใช้พลังงาน
โดยธรรมชาติของโซลาร์เซลล์เองเนี่ยตอนที่เราดึงพลังงานมันมากไปถึงจุดหนึ่งแล้ว มันจะกลับให้พลังงานน้อยลง นะครับถ้าเราพยายามจะดึงมันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว อุปกรณ์ของเราหรือว่าตัวอินเวอร์เตอร์เราเนี่ยเราก็จะใส่ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่จะไปควบคุม การทำงานตัวนี้ให้อยู่ณจุดที่ได้พลังงานสูงที่สุดตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้การคุ้มทุนในการใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย ถึงจุดคุ้มทุนได้เร็วกว่าระบบที่จะไม่มีตัว มองหาไอ้จุด สูงสุดของพลังงานตัวนี้
การลงทุนระบบ Solar inverter pump มีค่าใช้จ่ายหลักที่แผงโซลาร์เซลล์ที่มีราคาประมาณ 5,000 ถึง 8,000 บาทต่อแผง ส่วนตัวอินเวอร์เตอร์นั้นราคาไม่แพง เมื่อเปรียบเทียบกับปั๊มน้ำเครื่องยนต์ระบบเดิม มีค่าใช้จ่ายหลักเป็นค่าน้ำมัน ยังไม่รวมค่าสึกหรอและซ่อมบำรุงอื่นๆ จึงนับว่าคุ้มค่ากับการลงทุน นอกจากนี้ตัวอินเวอร์เตอร์ยังถูกออกแบบให้เหมาะสมในการนำไปใช้งานกลางแจ้ง เพราะมีระบบป้องกันความเสียหายจากฟ้าผ่า กันฝุ่นกันน้ำ ไม่จำเป็นต้องใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ และมีให้เลือกใช้งานหลากหลายขนาด Solar inverter pump ที่ NECTEC พัฒนาขึ้น ถูกนำมาใช้ในโครงการทำนา1ไร่1แสน โดยทดลองใช้กับไร่ของคุณไพรัตน์สุนทรชัย เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้มาแล้วประมาณ 3 เดือน ในพื้นที่นา 30 ไร่ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ 10 แผง เบ็ดเสร็จลงทุนชุด Solar inverter pump 100,000 บาท ซึ่งเกษตรกรยอมรับว่าดีกว่าการใช้ปั๊มน้ำเครื่องยนต์ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันดีเซล ที่มีค่าใช้จ่ายเป็นค่าน้ำมันเฉลี่ยเดือนละ 9,000 บาท
อย่างแรกคือช่วยเรื่องเวลาครับเวลาคือเราไม่ต้องคอยมาเดินมาเติมน้ำมันเขา ไม่ต้องคอยมาดูน้ำมันเครื่องเขาว่าขาดไหมดูสายพานดูระบบเขาไม่ต้องมาเดินมาสตาร์ท คือระบบเขาสตาร์ทได้ตัวเองเลยแล้วค่าใช้จ่ายและค่าน้ำมันต่อเดือนก็หายไปนะตรงนั้น ก็มาทดแทนได้ประมาณถ้าตกปีก็เกือบแสนใช่ไหมฮะถ้าปีละถ้าเดือนละ9,000ใช่ก็ จุดคุ้มทุนค่อนข้างไวครับเราไม่ต้องใช้น้ำมันเรื่องมลพิษทางอากาศเราก็ไม่มีออกไปแปลงเราก็จะเป็นจุดขายที่ดีคือใช้พลังงานสะอาดในการจะเป็นจุดขายอย่างหนึ่งของระบบอินทรีย์ได้ฮะ
ดังนั้นข้อดีของการใช้ Solar inverter pump เพื่อผ่านน้ำจากแหล่งน้ำหลักเข้าสู่บ่อพักน้ำหรือเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูกโดยตรง จึงไม่เพียงแต่ช่วยให้เกษตรกรประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการทำเกษตรเท่านั้น หากยังช่วยลดมลพิษ และเป็นการนำพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขณะที่ข้อจำกัดในเรื่องกำลังขับที่อินเวอร์เตอร์สามารถรองรับได้ในขณะนี้ ยังเป็นสิ่งที่ทาง n e c t e c h พยายามพัฒนาต่อไป เพื่อให้เทคโนโลยีสูบน้ำมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในอนาคต สุตาสุธีพิเชษพันธ์ ทีมข่าวเฉพาะกิจ ข่าวจริง Spring News รายงาน